ครับ
มันเป็นธุรกิจแบบเป็นเงาเพราะมันเป็นราหู
อืม
อธิบายไม่ถูกมันคืออะไรเชนน่าจะรู้ดีกว่าอาจารย์
ครับ
เออจริงๆจริงๆผมค่อยๆดีขึ้นนะครับ ผมขอพักอันนี้เลย อย่าแซวผมว่าแกล้งร้องไห้นะ ผมขอเลยนะ
ต้องบอกว่ากำลังเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่โดนจับตามองค่ะสำหรับทางด้านอดีตนักร้องหนุ่มค่ะคุณเชน ธนาตรัยฉัตรนะคะและปัจจุบันเจ้าตัวก็เป็น CEO ของบริษัท อมาโด้ กรุ๊ปด้วยที่กำลังมีกระแสข่าวตอนนี้ค่ะว่าคุณเชน ธนาค่ะถูกบริษัทอาหารเสริมแห่งหนึ่งแจ้งเอาผิดฐานฉ้อโกงเงินค่าผลิตสินค้าจำนวนมูลค่า 79 ล้านบาทค่ะซึ่งเรื่องนี้เองค่ะหนุ่มเชน ธนาก็บอกว่ายืนยันค่ะว่าไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกงแต่อย่างใดค่ะล่าสุดค่ะต้องบอกว่าในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการย้อนคลิปที่หมอลักษณ์เนี่ยเคยทำนายดวงธุรกิจของหนุ่มเชนเอาไว้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางด้านหมอลักษณ์ค่ะทำนายว่าคุณเชนเป็นดวงแปลกค่ะเป็นคนที่มีดวงแปลกที่จะมีเงินเยอะแต่มันไม่ได้มีโครงสร้างของธุรกิจที่ชัดเจนมันเป็นธุรกิจแบบเป็นเงาเพราะว่ามันเป็นราหูซึ่งหมอลักษณ์เนี่ยยังบอกอีกว่าอธิบายไม่ถูกค่ะแต่ว่าคุณเชนน่าจะรู้เรื่องนี้ดีกว่าอาจารย์และหมอลักษณ์ค่ะยังบอกอีกว่ามันไม่ใช่ product ที่เป็นชิ้นๆแต่มันเป็น product ที่เป็นกระแส วูบหายเหมือนเงาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่คุณเชนต้องคิดว่าจะต้องบริหารจัดการยังไงต่อ
ดวงเชนเป็นคนดวงแปลกที่จะมีเงินเยอะแต่มันไม่ได้มีโครงสร้างของธุรกิจที่ชัดเจนว่าเป็น1 2 3 4มันเป็นธุรกิจแบบเป็นเงาเพราะมันเป็นราหู
ครับ อืม
อธิบายไม่ถูกมันคืออะไรเชนน่าจะรู้ดีกว่าอาจารย์
อีกทั้งหมอลักษณ์เนี่ยก็ยังบอกว่าเรื่องคนทำงานดวงของคุณเชนค่ะไม่ได้มีดวงเป็นกำลังหรือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่เป็นเพียงแต่มีความคิดที่กว้างไกลและก็ยาวไกลแต่หนุ่มเชนค่ะต้องหาคนทำงานเหมือนกับแม่ทัพที่ออกศึกแทนซึ่งหมายถึงว่าคุณเชนเนี่ยต้องจัดสรรคนเป็นแม่ทัพที่ไว้ใจได้สามารถออกไปทำงานแทนได้ก็เรียกได้ว่าค่ะหลังจากที่เกิดเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็มีคนค่ะแห่เข้ามาแชร์คำทำนายของหมอลักษณ์กันเพียบเลยซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ทางด้านหมอลักษณ์เนี่ยเคยได้ทำนายดวงของดาราคนนั้นคนนี้เอาไว้ก่อนที่จะเกิดเรื่องค่ะ
ส่วนตัวผมนะแบบเป็นเรื่องดาราเรื่องอะไรผมออกมาคนเดียวแล้วแต่ทีเนี้ยมันมีบุคคลก็คือว่าเป็นนิติบุคคลคือบริษัทที่มันมีผู้ถือหุ้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีภรรยาผมเนี่ยเราเลยต้องไปขอคัดเอกสารจากศาลซึ่งคดีนี้ตามแพ่งเอกสารเป็นตึกเลยครับเป็นมันมีบิลความเสียหายกันและกันอยู่ซึ่งผมมองว่ามันเป็นแพ่งครับ
ได้พูดคุยกับภรรยาเรื่องนี้
ครับ คือ ไม่มีเรื่องนี้เราสองคนก็เหนื่อยมาหลายปีครับคือผมเชื่อว่า ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องคนภายนอกคนที่อยู่ในธุรกิจเราต้องเชื่อว่าเราสองคนเนี่ย ผมเคยบอกตัวเองนะว่าผมไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ถ้ายังใช้หนี้ไม่หมด ครับ คือเรื่องที่แบบพยายาม บอกเอ้ยมีรถมีอะไรเงี้ยมันเกิดก่อนที่จะมีวิกฤตเศรษฐกิจครับ
ในส่วนของตัวผู้เสียหายเองนะครับที่เขามาร้องเนี่ยก็คือจะรอให้ผลของศาลแพ่งจนถึงที่สุดเราถึงจะค่อย
คือต้องเรียนตามตรงว่าอย่างที่มีประเด็นวันนี้ ตามกระบวนการที่ผมก็เพิ่งรู้นะพอดีพนักงานสอบสวนก็แจ้งให้ทราบว่าเดี๋ยวก็มารับคำฟ้องปุ๊บเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะหาพยานมาแล้วก็ต้องสืบเป็นอีกหลายศาลอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ว่าวันนี้เราแบบโอ้มีหมายจับยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เชนขอย้อนกลับไปกับบริษัทที่ฟ้องพี่เชนได้มีการไปคุยกันบ้าง
คือข้อมูลตะกี้ที่ออกรายการมันมีคลาดเคลื่อนเยอะมากเลยครับผมยังไม่พูดดีกว่า
จะมีสิ่ง
ต้องดูดคลิปแล้วก็อาจจะต้องไปยื่นศาลนะครับ
ตำรวจสั่งไม่ฟ้องแล้วเอกสารสำนวนไปที่อัยการเนี่ยกี่เดือนถึงจะมีการออกคำสั่งวันนี้
คือเขาก็แจ้งวันนั้นมาแล้วว่าเป็นอาทิตย์หน้านะครับแต่ว่ามันจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราเป็นเพียงว่ารับข้อกล่าวหาแต่ยังไม่มีเหตุผลคือแจ้งว่าเป็นฉ้อโกงนะครับแต่ว่าในกระบวนการผมก็ยังสามารถขึ้นสื่อขึ้นหรือแม้กระทั่งว่าท้ายที่สุด โชคร้ายจริงๆเนี่ยเราก็ต้องยื่นประกันตัวหรือไม่อันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการ
เมื่อตำรวจส่งสำนวนไปที่อัยการและอัยการดูสำนวนว่า
ครับ ครับ
ยังไง
คืออันนี้ผมลงลึกไม่ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะตามสื่อที่พี่ๆลงในเว็บอยู่แล้วครับคือตำรวจเขาไม่ได้ส่ง
มีคำสั่ง
นะครับแต่ว่าอันนี้เราต้องไปดูว่าเพราะอะไรเหตุใดอ่ะคือวันนี้ในข้อมูลที่เป็นระบุว่าผมฉ้อโกงเนี่ยมันไม่ได้ลงรายละเอียดมันแค่ว่ามีเหมือนการหลอกลวงซื้อของอย่างเงี้ยแต่เรามันเป็นแพ่งอยู่ครับ ครับ โอเค
แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็มีการยื่นโนติสไปที่ทางบริษัทนี้แล้วใช่ไหมว่าให้มารับสินค้าคืน
มีครับ มี ใช่ครับคือจริงๆเอกสารทางหลักฐานเนี่ยเราก็มีเรื่องแบบ การขอโฆษณาอนุญาตอาหารนะครับก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะครับแต่ทีนี้วันนี้ผมขอกระชับเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้นอนเลยจริงๆคือวันนี้ผมมีแบบข้อมูลทางสื่อแต่ผมขอบคุณนะที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ถือโอกาสให้ผมได้ชี้แจงนะครับคือว่ามันมีข้อมูลประมาณว่าผมเนี่ยไปฉ้อโกงนะแล้วก็โดนพรบเช็คนะครับอันนี้ผมขอแบบ แมนๆเด็กโรงเรียนชายล้วนเลย คือ ไอตัวฉ้อโกงครับ คือมันมีข้อมูลว่าผมไปฉ้อโกงนะครับแล้วก็ โดนคดีฉ้อโกงแล้วก็มีพรบเช็คนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ระบุนะว่าเป็นคดีอะไรเพราะว่าผมก็ให้เกียรติคู่กรณีผมเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ยังเชื่อว่า มันก็มีการต้องร่วมงานต่อสู้กันอีกเยอะนะครับคือผมก็มีหลายคดีเหมือนกันทีเนี้ย ไอตัวที่สื่อตีว่าผมฉ้อโกงเนี่ยที่ไม่ใช่คดีหินตันเนี่ยนะครับ ที่แต่ผมยังไม่ได้ฉ้อโกงนะ <laughs> คืออันนี้ ในส่วนของอีกคดีหนึ่งนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยสั่งมาแล้วว่าผมเนี่ยจึงมิใช่การหลอกลวงอันเป็นความผิด ฐานร่วมกันฉ้อโกงนะครับคือสื่อเอามาลงฝ่ายเดียวว่าผมเคยมีคดีฉ้อโกงนะคือศาลแต่ว่าผมศาลยกฟ้องนะครับผมไม่ได้ฉ้อโกงแต่ว่าเขาก็อุทธรณ์ตามขั้นตอนเราก็ให้เกียรติกันและกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องพรบเช็คกับผมยืดอกเลยว่าการทำธุรกิจเรื่องเช็คอ่ะมันเป็นเรื่องปกติตอนเราทำเราก็ต้องเซ็นเพื่อรับรองความมั่นใจใช่ไหมแต่เศรษฐกิจมันมีดีไม่ดีปุ๊บเนี่ยพอมันไม่มีเงินจ่ายเนี่ยมันก็ต้องไปสืบกันใช่ไหมครับทีนี้ตัวเช็คผมยอมรับสภาพเลยว่าผมมี1ใบนะครับแล้วก็มี1ใบเนี่ยคือโดนพรบเช็คแล้วก็โดนคุกจริงๆแล้วก็ประกันตัวออกมาจริงๆแต่ว่าคือเป็นเกียรติของกันและกันว่าจริงๆอ่ะคดีเนี่ยเขาไม่ได้ผมคิดว่าทั้งคู่ไม่ได้อยากเป็นข่าว นะครับเพราะว่าเรายังให้โอกาสในการ สร้างรายได้เพื่อเอามาใช้หนี้ ครับ
สุดท้ายแล้วมูลค่าการเสียหายทั้งหมด 79 ล้าน หรือว่าเป็นแบบมันพุ่งไปแบบ800 ล้าน
ครับคือถ้ามุมผมนะตัวสื่อที่ลงทุนไปค่ารื้อกล่องค่าอะไรอ่ะมัน66ตามศาลที่ผมส่งไปแต่จริงๆแล้วถ้ามองว่าไอ้สินค้าที่มันหมดอายุแล้วแต่ยังอยู่ในคลังแล้วผมยังไม่ได้ขายเนี่ยมันก็79ล้านเหมือนกันมันก็ต้องเอา79
วันนี้มันส่งผลยังไงกับธุรกิจของเราบ้าง
จริงๆจริงๆผมค่อยๆดีขึ้นนะครับ ผมขอพักอันนี้เลย อย่าแซวผมว่าแกล้งร้องไห้นะ ผมขอเลยนะ ผมสู้มาหลายปีแล้วจริงๆคือมันก็เป็นเศรษฐกิจอ่ะมันเป็นแบบ ผมต้องใส่แมสกั้นหายใจพูดแล้วก็เป็นนโยบายอย่างเงี้ยแล้วมันขายไม่ดีผมว่าขาดทุนดีเยอะ ผมก็ใช้หนี้มาตลอดอ่ะแล้วผมก็ไม่ได้มีแบบที่มีประเด็นอะไรตลอดคือวันนี้มันผมเชื่อว่าเจ้าหนี้เข้าใจผมเชื่อว่าหัวไม้บางช่องอ่ะรู้ว่าผมใช้หนี้หมดแล้วด้วย ทุกคนรู้แล้วก็เราตั้งใจดีทีนี้มันเหมือนว่า เราก็ยังสู้อยู่นะถ้ามีโอกาสได้สู้นะในเรื่องขายของนะแต่เรื่องคดีผมมองว่ามันเป็นแพ่งจริงๆคือถ้ามันเป็นเรื่องสัญญาซื้อขายศาลบอกให้จ่ายเราก็เป็นหนี้เราก็จ่ายเราก็ทำงานหาเงินมาใช้หนี้
พอมันเป็นอย่างนี้มันทำให้แบบสินค้าหรือตัวแบรนด์ของเรามันเชื่อถือน้อยลงไหมครับพี่เชน
คือวันนี้ผมขอบคุณคอมเมนต์เลยผมเตรียมใจเลยนะตอนที่เริ่มได้ข่าวว่าเขาแล้วโดนเล่นแล้วเนี่ย ผมว่าคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์แน่ทัวร์ลงแน่อะไรเงี้ยแต่วันนี้มันเข้าไปมันก็ชื่นใจมันเข้าไปเอ้ยไม่นะเรากินอยู่แล้วมันดีนะมันป้ากินอยู่นะผมกราบขอบคุณด้วยหัวใจเลยคือแบบ เราอะไรที่เอาเข้าปากอะแล้วมาสีมันไม่เหมือนมันมีปัญหาอย่างเงี้ยเราสุขภาพของลูกค้ามันก็เป็นกีดที่หนึ่งของเราเนี่ยเราพูดเราหากินตรงนี้แล้วอามาโดเนี่ยผมก็เอาทั้งชีวิตใส่ไปแล้วคือถ้าอามาโดมันตายผมก็ตายมันก็ไม่รู้จะทำยังไง
เปิดเผยได้ไหมว่าศาลแพ่งท่านพิพากษาว่าไงครับตอนนั้นนะฮะ
ครับ คือปัจจุบันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะผมอายตัวเองมากเลยขออภัย คือศาลแพ่งอะครับมีมุมมองว่าให้จ่ายตามสัญญาซื้อขายนะครับแต่ว่าคือเราอันนี้ขออนุญาตนะในฐานะประชาชนคนไทยเรายังมีโอกาสที่จะอุทธรณ์นะครับเราก็อุทธรณ์ไปตามขั้นตอนแล้วจริงๆมันอยู่ในศาลแพ่งอยู่แล้วซึ่งมันก็ต้องคือผมก็รอว่าถ้าวันหนึ่งสมมติ อุทธรณ์และต้องจ่ายแล้วฎีกาไม่ได้หรืออะไรเราก็ต้องทำหน้าที่ตามที่ศาลท่านสั่งครับ
แล้วท่านพิพากษามาว่ายังไงนะครับ
ให้จ่ายตามสัญญาซื้อขายครับ75 ล้านรวมดอกเบี้ยรายละเอียดผมจำไม่ได้นะครับ
แล้วคิดยังไงกับ ทางผู้เสียหายที่เอาเทคนิคกฎหมายมาในเรื่องของอัยการเราจะไปร้องขออัยการไหม
อันนี้ผมยังไม่ได้คุยในรายละเอียดนะครับแต่ว่าคือวันนี้ผมบอกว่า เอาจริงผมก็เครียดเพราะว่าตอนที่ผมมีดราม่าสมัยปี61อ่ะ ตอนนั้นผมลูกคนเดียวเนาะตอนนี้ผมลูก5 คนผมก็ เครียด
กับคู่ค้าล่ะครับมี การเสียหาย
คือทุกคนที่ทำการค้ากับผมมันรู้อยู่แล้วว่าเรามีปัญหาครับเราก็คือเราก็เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันมานะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องดูเหตุของการเกิดคือบางที เราเนาะเราทำธุรกิจมันก็คือเรื่องของสัญญาซื้อขายคือถ้ามันมีอะไรอ่ะสุดท้ายผมมองว่าธุรกิจมันเป็นแพ่งแต่ว่าไม่น่าเอาเรื่องของส่วนตัวหรืออะไร มากดดันหรือยุ่งเกี่ยวนะครับ
อยากสอบถามคุณเชนได้เตรียมใจไงตรงไหมว่าวันหนึ่งนะครับมีคดีในคดีข้อหาฉ้อโกง
ครับ
เคสอะไร
คือตัวผมอ่ะก็ยังมองว่าผมมีหลักฐานที่ค่อนข้างแน่นพอว่ามันคือสัญญาซื้อขายคือเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินเนี่ยมันก็ต้องจบด้วยว่าจ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่าเดิมหรือจ่ายมากจ่ายน้อยนะแต่ผมว่ามันไม่ใช่แบบมาฉ้อโกงแล้วผมอ่ะยังคือผมก็เป็นลูกหนี้ที่ดีหรือว่าเป็นธุรกิจที่ทำมาหากินทุกวันเนี่ย มันเหมือนวันนี้ผมก็มีความเสียหายว่าโอ้คุณมาอันนี้1 ใน 20ของ SKU ของผมเนี่ยและอีก19ตัวที่ผมอ่ะก็สร้างงานสร้างอาชีพสร้างอะไรผมว่ามันก็ต้องให้ความยุติธรรมผมด้วยครับ
ขอถามถึงเรื่องการเลื่อนนัดนะครับมัน
ครับ
เป็นปัญหาจากปัญหา
คือเรื่องนั้นไม่มีประเด็นอะไรเลยคือผม ไม่ได้อยากลงลึกตรงนี้นะครับคือผมมีเอกสาร ให้เลื่อนนัดตามปกตินะครับแต่เพียงแต่ว่าคือพอเลื่อนนัดปุ๊บสื่อไปตีว่านี้เลื่อนอะไรเงี้ยคือเราอะตอนแรกอะผมสารภาพเลยว่า ผมก็ไม่ได้เห็นกระดาษใบนี้นะครับทีนี้พอเปิดออกมาจากตู้ไปรษณีย์ที่บ้านเนี่ยผมก็ตกใจเพราะว่ามันมีรอยฉีกแต่จริงๆผมไม่มีคนรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดูอะผมได้รับ22ตอนกลางคืนถ้าไม่ใช่ส่งมา22ตอนกลางคืนตามกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านนะครับแล้ว23ตอนกลางคืนผมเพิ่งได้หยิบออกจากตู้เพราะมันเป็นวันหยุดปิยะนะครับแล้วพอ24เช้าเนี่ยเขาให้มาเจอเลยผมก็บอกว่าเฮ้ยคือถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว